สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดใช้งานแอปพลิเคชันbualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพด้วยบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท โดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร เปิดใช้งานทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนนะครับ ช่องทางในการเปิดใช้งานแอปพลิเคชันbualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพจะมีอยู่ สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่ หนึ่ง เปิดใช้งานด้วยบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท ช่องทางที่ สอง เปิดใช้งานผ่านบัตรเครดิตของธนาคารกรุงเทพ ช่องทางที่ สาม เปิดใช้งานที่ตู้บัวหลวง เอ ที เอ็ม ช่องทางที่ สี่ เปิดใช้งานที่สาขาธนาคาร แต่ในที่นี้นะครับผมจะมาแนะนำเปิดใช้งานแอปพลิเคชันbualuang mBanking ช่องทางที่ หนึ่ง เปิดใช้งานด้วยบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท โดยที่ว่าท่านไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะครับ ทำอยู่ที่บ้านทุกขั้นตอนนะครับ ก่อนที่ท่านจะเปิดใช้งานแอปพลิเคชันbualuang mBanking ของธนาคารกรุงเทพได้นั้นนะครับ ท่านต้องมี สาม อย่างนี้ หนึ่ง บัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์ของธนาคารกรุงเทพ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าบัญชีออมทรัพย์ สอง บัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท ที่ผูกกับบัญชีสะสมทรัพย์ หรือบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกรุงเทพนะครับ สาม โทรศัพท์สมาร์ทโฟน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ได้นะครับ และเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงเทพตอนที่ท่านไปเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ เมื่อท่านมีครบทั้ง สาม อย่างแล้ว เรามาเปิดใช้งานแอปพลิเคชันbualuang mBanking ด้วยบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท กันได้เลยนะครับ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันbualuang mBanking แล้วเปิดขึ้นมา แล้วกดคำว่าเริ่มต้นใช้งาน แล้วเลือกภาษาที่ต้องการนะครับ สอง สมัครด้วยบัตร บีเฟิสต์สมาร์ท โดยเลือกไม่มีรหัสประจำตัว และรหัสลับแรกเข้า รหัสลับส่วนตัว หากท่านใช้งานบัวหลวง iBanking อยู่แล้ว สามารถนำรหัสประจำตัว และรหัสลับแรกเข้า สี่ หลัก รหัสลับส่วนตัวของบัวหลวง iBanking เข้าใช้งานได้ทันทีนะครับ สาม กรอกข้อมูลบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท บรรทัดที่ หนึ่ง กรอกหมายเลขบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท สิบหก หลัก บรรทัดที่ สอง กรอกรหัส เอ ที เอ็ม รหัสเดียวกันกับที่ท่านไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วกดต่อไป สี่ อ่านเงื่อนไขข้อกำหนดกดยอมรับ และกรอกข้อมูลส่วนตัวบรรทัดที่หนึ่ง กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน บรรทัดที่สอง กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์มือถือต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร ตอนที่ท่านไปเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ หากเบอร์โทรศัพท์มือถือไม่ตรงกับที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคาร จะใช้บริการได้เพียงดูรายละเอียดบัญชีที่ผูกกับบัตรเดบิตใบนั้นนะครับ ท่านสามารถขอใช้บริการครบทุกฟังก์ชันได้ที่เครื่องบัวหลวง เอ ที เอ็ม หรือสาขาธนาคารนะครับ บรรทัดที่สาม กรอกอีเมลของท่านถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ บรรทัดที่สี่ กรอกรหัสผู้แนะนำนะครับ ถ้ามี ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ เมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วให้กดต่อไป ห้า กรอกรหัส โอ ที พี ที่ท่านได้รับทาง เอส เอ็ม เอส จากธนาคาร หก กำหนดรหัสผ่าน หก หลัก และยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง ดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ให้ท่านกดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วท่านจะพบหน้าแรกแอปพลิเคชันบัวหลวง mBanking ก็เสร็จสิ้นในการเปิดใช้งานแอปพลิเคชันบัวหลวง mBanking ด้วยบัตรเดบิต บีเฟิสต์สมาร์ท ของธนาคารกรุงเทพ ท่านสามารถใช้งานบัวหลวง mBanking ครบทุกฟังก์ชันต่อเมื่อท่านกรอกข้อมูล เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงเทพ ตอนที่ท่านไปเปิดบัญชีครั้งแรกเท่านั้นนะครับ หากท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ไม่ตรงกับที่ท่านลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงเทพ ท่านไม่สามารถใช้งานครบทุกฟังก์ชันได้ สามารถดูยอดเงิน และดูรายละเอียดบัญชีที่ผูกกับบัตรเดบิต บีเฟิร์ส ได้เท่านั้นนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ